เมื่อสองใจปรารถนาตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แม่นางซูรู้สึกว่าทุกอย่างดูผิดปกติ ฮูหยินผู้เฒ่าเย่ออกหน้าแทนตระกูลกู้ หรือเพราะนางอยากเชิญหูจงกู่มารักษาอาการของนางอีก เดิมแม่นางซูคิดว่าหลังเจิ้นเจียงสิ้นสงคราม คนจากสำนักองครักษ์ของวังหลวงเดินทางมาที่นี่เพื่อสังหารเจ้าหลิงสำเร็จแล้ว นางจะโล่งใจมากขึ้น แต่ใครจะรู้ว่าสถานการณ์ดำเนินไปจนนางไม่อาจคาดเดาได้ แม่นางซูรู้ว่านางต้องตั้งสติ นางเป็นคนเดียวที่รู้เรื่องในอดีตชาติว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะดำเนินไปอย่างไร ต่อให้บางเรื่องไม่ได้เป็นไปตามที่นางวางแผนไว้ ไม่ใช่ว่านางจะไม่อาจควบคุม ถ้านางไม่อาจดำเนินการตามแผน นางก็สามารถใช้วิธีอื่น ลู่เหวินขายวิ่งเข้ามาในเรือนหลังเล็ก เขาดื่มน้ำชาในจอกรวดเดียวแล้วรีบรายงาน ข้านำตัวหวังเหรินจือมาถึงหางโจว เขาโชคดีมากหลังดื่มยาที่ข้ามอบให้ เขามีอาการดีขึ้น แต่ขาข้างนั้นไม่อาจใช้งานได้แล้ว ตอนหวังเหรินจือพบลู่เหวินข่าย เขาเห็นลู่เหวินข่ายเป็นฟางเส้นสุดท้าย เขานอบน้อมต่อลู่เหวินข่ายกว่าแต่ก่อน ไม่เหมือนท่านพ่อตาปฏิบัติต่อบุตรเขย ตอนนี้ต่อให้เขาขอยาจากนางหวัง หวังเหรินจือก็ต้องอนุญาต แม่นางซูหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมา นางสะอื้น ลู่เหวินข่ายเห็นแม่นางซูมีท่าทางเช่นนี้ ก็คิดว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง เกิดอะไรขึ้น แม่นางซูเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่ร้านขายยาไปเฉา ตอนนี้นางกลายเป็นตัวตลกให้ผู้คนหัวเราะแล้ว ลู่เหวินข่ายตบลงบนโต๊ะ เสียงดังลั่น ไร้ยางอาย ตระกูลกู้หน้าหนานัก เขากล้าพูดเช่นนี้ ต่อว่าไปก็ไม่มีประโยชน์ แม่นางซูว่า ข้าถามเจ้า เจ้าอธิบายต่อหวังเหรินจือแล้วหรือไม่ ลู่เหวินข่ายพยักหน้า หวังเหรินจือคิดว่าข้าพยายามช่วยเขา ดังนั้นเขาจะถ่ายทอดคำพูดของข้าให้ใต้เท้าเฉินจากสำนักองครักษ์ได้รู้ ตราบใดใต้เท้าเฉินเชื่อเรื่องนี้ เขาจะมาพบข้า เมื่อพวกเรามีสำนักองครักษ์จากวังหลวงหนุนหลัง ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้น ลู่เหวินข่ายอดยิ้มไม่ได้ หน้าที่การงานของเขาจะราบรื่นมากขึ้น แม่นางซูมองลู่เหวินข่าย นางนึกขยะแขยงในใจ คิดว่านางไม่จำเป็นต้องพึ่งพาลู่เหวินข่าย ลงมือแทนนางแล้ว หากนางเข้าหาตระกูลเย่สำเร็จ แต่ไม่คิดว่านางคาดการผิดพลาด สุดท้ายตระกูลกู้กลายเป็นอุปสรรคมาขวางทางของนาง ถ้าเฉินฉางจือจัดการตระกูลกู้สำเร็จ ไม่ว่าต่อไปนางทำอะไรก็จะราบรื่นมากขึ้น อย่าหาว่าข้าโหดร้ายเลย เป็นตระกูลกู้รนหาที่ตายเอง เฉินฉางจือนั่งลงบนเก้าอี้ สายตามองหวังเหรินจืออยู่ในคุก คราก่อนเขาไปพบหวังเหรินจือ อีกฝ่ายดูมีกำลังใจดี นอกจากเชื่อฟังคำสั่งของเขาแล้ว เขายังเขียนคำสารภาพถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในเจิ้นเจียง เฉินฉางจือยินดีสนับสนุนคนเช่นนี้ มีคนอย่างหวังเหรินจือ เขาจึงสืบรู้เรื่องราวได้มากมาย สองปีมานี้เขาวางแผนอย่างรอบคอบ ช่วยหวังเหรินจือได้เลื่อนตำแหน่งเป็นนายอำเภอของเจิ้นเจียง แต่ใครจะรู้ ในชั่วกาพริบตา หวังเหรินจือกลายเป็นมีสภาพเช่นนี้ เขาผายผอม ผิวคล้ำ และมีกลิ่นเหม็นตามเนื้อตัว เฉินฉางจือหวนคิดถึงตระกูลหวังซึ่งเป็นคนดั้งเดิมในเจิ้นเจียง พวกเขาถูกถอนรากถอนโคนในชั่วกะพริบตา มันเป็นใคร เฉินฉางจือถาม หมินฮวายหรือหานจาง หวังเหรินจือส่ายหน้า ไม่ใช่พวกเขา ตระกูลกู้ กู้หลางหัว นางร่วมมือกับหมินฮวายใส่ร้ายข้า ใต้เท้าเฉิน อย่าถูกพวกเขาหลอกอีก กู้หลางหัวไม่ใช่คนเรียบง่ายอย่างที่ท่านเห็น เฉินฉางจือหวนคิดถึงกู้หลางหัว เขาไม่อาจจดจำใบหน้าของเด็กหญิง แต่ลวดลายเสื้อผ้าของนางตราตรึงอยู่ในความทรงจำของเขา ทุกครั้งที่เขาคิดถึงเรื่องนี้ เขาไม่อาจอธิบายได้ว่าเขาผิดหวังเพียงไร ไม่ว่าจะพูดอย่างไร กู้หลางหัวก็เป็นเพียงเด็กสิบขวบ แล้วนางจะทำร้ายหวังเหรินจือได้ เกรงว่าหวังเหรินจือเสียสติแล้ว เขาพูดจาเพ้อเจ้อ ไต้เท้าเฉิน ท่านจำเจ้าหลิงได้หรือไม่ หวังเหรินจือถามเขาทันที ท่านจับเขาได้หรือไม่ หวังเหรินจือเป็นคนส่งข่าวเรื่องบุรุษนามเจ้าหลิง ให้เฉินฉางจือรู้ หวังเหรินจือยังสืบจนได้ความมาว่า เจ้าหลิงหลบซ่อนอยู่ในเจียงซูและเจ้อเจียงมานาน น่าเสียดาย เขาถูกหมิ่นไหว้ร้องเรียนกว่ายี่สิบคดี จึงถูกนำตัวมาขังคุก เฉินฉางจือว่า หลังข้ากลับไปเมืองหลวงข้าจะรายงานเรื่องนี้ต่อฝ่าบาท ข้าจะขอฝ่าบาทลดโทษให้เจ้า ในฐานะที่เจ้ามีความดีความชอบ เห็นเฉินฉางจือเดินออกจากคุก หวังเหรินจือก็เปลี่ยนมาร้อนรน ใต้เท้าเฉินใต้เท้าเฉิน ข้าไม่ใช่คนที่สืบหาตัวเจ้าหลิง เป็น แต่เป็น แต่เป็นคนผู้หนึ่งที่มีความสามารถ อย่างรู้ เขาเป็นคนบอกข้าทุกอย่าง เฉินฉางจือไม่เชื่อเรื่องผู้อย่างรู้ สำหรับเขาสวรรค์ไม่ใช่ผู้กำหนดความเป็นและความตายของมนุษย์ แต่เขาเริ่มเชื่อเพราะเรื่องของเจ้าหลิง แล้วคนอย่างหวังเหรินจือจะตามหากลุ่มกบฏชิงหวังที่ไม่เคยทิ้งเบาะแสของตนเอง ไว้ให้ถูกจับตัวง่ายๆได้อย่างไร เขานึกแปลกใจมาตลอด เฉินฉางจือนั่งลงอีก หวังเหรินจือว่าท่านผู้นั้นรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า เขาขอให้ข้าบอกท่านว่าอีกไม่กี่วัน ที่บ้านของท่านจะจัดงานศพแต่ท่านอย่าเศร้าไปเลย อีกสองปีข้างหน้าท่านจะมีบุตรชายของตนเองไว้สืบทอดกิจการที่บ้าน แต่ท่านจะต้องระวังตระกูลกู้ ตระกูลกู้จะเป็นศัตรูสำคัญของท่าน เฉินฉางจืออดส่ายหน้าไม่ได้ มีคำกล่าวว่าโชคชะตาเป็นเรื่องไม่แน่นอน จึงไม่ควรเชื่อถือ แต่หวังเหรินจือกลับกล้าเปิดเผยเรื่องเช่นนี้ หวังเหรินจือต้องมีเจตนาบางอย่าง คำพูดของเขาเชื่อถือได้ เขาจะต้องระวังตระกูลกู้ หวังเหรินจือว่าแล้วเขาล้มตัวนอนลงบนพื้น เฉินฉางจือสั่งให้ผู้คุมคอยดูแลหวังเหรินจือให้ดีแล้วรีบเดินออกจากคุก เขาจะต้องคอยระวังตระกูลกู้ หลายวันมันนี้มีข่าวมาจากหังโจว แต่อีกไม่นานเขาต้องเดินทางกลับเมืองหลวง และข่าวลือในหังโจวจะเงียบหายไปเอง ผ่านไปสักพัก ชาวบ้านจะหลงลืมเรื่องนี้ จะไม่มีใครจดจำบุรุษที่จับตัวฉูหมิงอีก เฉินฉางจือผ่านอุปสรรคมามากมาย ข่าวลือเล็กน้อยไม่อยู่ในสายตาของเขา ไม่ว่าเรื่องเผยซือธงได้รับราชโองการจากฝ่าบาทให้เดินทางมาหังโจว หรือหมินว่ายและหานจางเคลื่อนไหวอย่างไร สุดท้ายพวกเขาจะทำตามคำสั่งของราชสำนัก ไม่อาจสร้างเรื่องให้เขา แต่คำพูดของหวังเหรินจือหมายเตือนเขาควรสังหารศัตรูที่อาจนำภัยมาสู่เขาในวันข้างหน้า เฉินฉางจือจึงออกคำสั่ง ไปสืบข่าวของตระกูลกู้มาให้ข้า เมื่อสองใจปรารถนา ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสอง จากเจิ้นเจียงมาถึงหางโจว หรือตระกูลกู้อยากขยายการค้าของครอบครัวให้ใหญ่ขึ้น ลู่อิงขบคิด นี่ต่างจากนิสัยของตระกูลกู้ก่อนหน้า ในความคิดของเขา ตระกูลกู้ชอบเก็บตัว พวกเขารั้งอยู่แต่ในชนบทและมีชีวิตเรียบง่าย หลังกู้เชือเหิงตาย ตระกูลกู้ปิดประตูบ้านของตนเอง คล้ายไม่อยากรับรู้เรื่องโลกภายนอก ครอบครัวผู้มีฐานะมากมายในเจิ้นเจียง พวกเขาเห็นหางโจวเป็นเมืองอุดมสมบูรณ์ไม่ต่างจากเมืองหลวง พวกเขายังสร้างบ้านเรือนให้มีขนาดใหญ่ คล้ายผู้มีฐานะในเมืองหลวง เวลานี้หางโจวสงบลงมาก ผู้มีฐานะคล้ายกับน้ำนิ่งในถ้วยที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ เพราะต้าฉีเกิดเรื่องราวมากมาย ทำให้ผู้คนเปลี่ยนมาเย็นชา แต่เวลานี้แตกต่าง หลวงจีนที่มีชื่อเสียงเดินทางมาที่นี่ หลวงจีนรูปนั้นยังขับร้องบทสวด กล่อมเกลาจิตใจคน กระทั่งเขาเองที่เดินทางไปสำนักแต่เช้า และกลับบ้านมาค่ำมืดทุกวัน ก็ยังอดแวะมองหลวงจีนรูปนั้นไม่ได้ เห็นหลวงจีนนั่งขัดสมาธิอยู่บนพื้น หรือเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับตระกูลกู้ แต่ก่อนไม่ว่าตระกูลกู้และตระกูลลู่ทำอะไร พวกเขามักไปมาหาสู่กัน จะร่วมมือกัน แต่หลังจากสองครอบครัวแยกกันในเจิ้นเจียง ข่าวสารระหว่างสองครอบครัวก็ถูกตัดขาด หลังลู่อิงมาถึงหางโจว เขาก็คอยให้คนนำจดหมายและของขวัญไปมอบให้ที่ตระกูลกู้ กู้หลางหัวมักเขียนตอบจดหมายของเขา แต่นางไม่ได้เรียกเขาพี่สาม คล้ายมีบางอย่างหายไป ลู่อิงรู้สึกอ้างว้างและไม่สบายใจ เห็นชัดว่าทุกอย่างดำเนินมาด้วยดี ตราบใดเขาสอบผ่าน ในอีกสองปีข้างหน้า เขาจะสามารถเข้ารับราชการ และเขาจะสามารถควบคุมอนาคตของตนเอง แต่เมื่อเขาคิดถึงหลางหัว คล้ายเขายังมีปมในใจ นางจะรอเขาหรือไม่ หลางหัวจะรอเขาส่งแม่สื่อไปหานางตามธรรมเนียมสามหนังสือ หกพิธีการหรือไม่ แต่งนางเข้ามาในตระกูลลู่แล้ว พวกเขาจะค่อยๆแก่เฒ่าไปด้วยกัน พึ่งพากันไปตลอดชีวิต เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ หัวใจของลู่อิงพลันอบอุ่น ความเย็นชาในก้นบึ้งของหัวใจค่อยๆละลาย คุณชายสาม ท่านผู้เฒ่ามาเชิญท่านไปพบ ลู่อิงเงยหน้ามองเฉิงอี มีคนมาที่บ้าน เฉิงอีสายหน้า ข้าไม่ได้ยินว่ามีใครถือเทียบเชิญมาพบท่านผู้เฒ่า เวลานี้ต่อให้มีงานเลี้ยงก็ต้องเลิกราไปแล้ว เขาบอก นายท่านสามออกจากบ้านไปก่อนหน้านี้ ลู่อิงกลายเป็นคุณชายที่มีชื่อเสียงในหมู่บัณฑิตของหางโจว ผู้เฒ่าลู่เรียกลู่อิงไปอบรมทุกครั้งหลังเขาทานข้าว ครั้งนี้เขาหยิบคำถามในโครงกลอนที่เคยสอบผ่านมาถามลู่อิง บอกให้เขาเขียนตอบเดี๋ยวนั้น ทุกคนจึงบอกว่าความรู้ของลู่อิงเป็นผลมาจากบทเรียนที่เขาคอยสั่งสอน เฉิงอีรู้สึกว่าคุณชายสามถูกคนในตระกูลลู่เคี่ยวกรำมากเกินไป แต่ราชวงศ์ต้าฉีถือเรื่องกตัญญูเป็นสำคัญ ถ้าบุรุษอยากมีชื่อเสียงในวันข้างหน้า จะต้องมีครอบครัวหนุนหลัง คุณชายสามีแต่ต้องอดทน จนกว่าเขาจะได้เข้ารับราชการ เพื่อแสดงความสามารถต่อไป ลู่อิงเดินออกมาจากห้อง หิมะโปรยปลายลงมา เฉิงอีกางร่ม แล้วมอบให้ลู่อิง ลู่อิงเดินไปข้างหน้าสองก้าว น้ำฝนทำให้รองเท้าคู่เก่าของเขาเปียก ทำให้เขาหวนนึกถึงตอนกู้หลางหัวอยากรั้งอยู่ในเจิ้นเจียง และเมื่อนางเห็นเขาสวมรองเท้าคู่ใหม่ นางก็คิดว่าเขาจะไม่ละทิ้งเจิ้นเจียง เขาสงสัยว่ากู้หลางหัวยังใส่ใจว่าเขาสวมใส่รองเท้า และตั้งใจจะไปที่ไหนอีกหรือไม่ เจ้าว่านางจะรอข้าหรือไม่ ลู่อิงถามเสียงเบา เฉิงอีได้ยินไม่ชัดเขารีบถาม คุณชายสามท่านว่าอะไรนะขอรับ น้ำฝนสาดกระเซ็นเข้ามาในตาของลู่อิง เขาปิดตาเบาๆ ผ่านไปสักพักคล้ายว่าเขาสงบใจได้แล้วก็เดินออกไปช้าๆ ในห้องโถงหลัก ผู้เฒ่าลู่กำลังกลด่ากู้หลางหัว สมน้ำหน้า อย่าคิดว่าไม่มีใครกล้าแตะต้องนาง นางคิดว่านางช่วยเหลือทางการและกองทัพจนราชสำนักชนะศึกแล้ว นางก็หลงคิดว่าตนเองได้ขึ้นสวรรค์ ตระกูลเผยไม่ใช่คนธรรมดาที่นางคิดต่อกร ลู่อิงเดินเข้ามาในห้องโถง เห็นลู่เหวินข่ายนั่งอยู่ด้วย เขาเดินเข้ามาคำนับผู้ใหญ่ ลู่เหวินข่ายว่า ตระกูลเผยมีฐานะสูงส่ง หากจะว่ากันตามตรง เขายังมีเชื้อสายเป็นพระญาติของฮ่องเต้องค์ปัจจุบัน ใครๆก็บอกว่ามารดาผู้ให้กำเนิดฮ่องเต้แท้จริงเป็นบุตรสาวของตระกูลเผย เวลานั้นมีเรื่องอื้อฉาว ไทเฮาไม่มีทางเลือกอื่นจึงต้องยอมตกลง เพราะเรื่องนี้ไทเฮาและฝ่าบาทจึงบาดหมางกันมาตลอด ผู้เฒ่าลู่ถามด้วยสีหน้าอยากรู้อยากเห็น เช่นนั้นครั้งนี้ตระกูลเผยอยากช่วยฮ่องเต้ ลู่เหวินข่ายส่ายหน้า ยากที่จะตัดสิน แต่พวกเราไม่อยากเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ว่าแล้ว ลู่เหวินข่ายหันไปหาลู่อิง โดยเฉพาะลูกอิง ถึงพวกเรายังมีสัญญามั่นหมายกับตระกูลกู้ แต่พวกเราควรเว้นระยะห่างกับตระกูลกู้ ถ้าตระกูลลู่เผลอไปลบหลู่ตระกูลเผยเข้า เกรงว่าพวกเราอาจมีจุดจบไม่ดี หลังจากนั้นลู่เหวินข่ายคล้ายอารมณ์ดี เขาสั่งห้องครัวให้ยกอาหารและเหล้าเข้ามา ตอนเขาขอให้หวังเหรินจือถ่ายทอดคำพูดเหล่านั้นต่อเฉินฉางจือ แต่ไม่ได้บอกให้หวังเหรินจือเปิดเผยชื่อของพวกเขา มิเช่นนั้นเฉินฉางจืออาจคิดว่าหวังเหรินจือ พยายามยกยอบุตรเขยของเขา และเขาจะไม่เปิดเผยตัวจนกว่าเรื่องทุกอย่างจะเรียบร้อย เมื่อถึงเวลานั้นเขาจะต้องมีชื่อเสียง ลูกอิง ลู่เหวินข่ายมึนเมาเล็กน้อย เจ้าสอบผ่านเมื่อไหร่ พ่อจะหาบุตรสาวจากตระกูลร่ำรวยในเมืองหลวงที่ดีกว่ากู้หลางหัวเป็นพันเท่ามาให้เจ้า ถ้าไม่ใช่เพื่อตระกูลกู้ พ่อคงยกเลิกการมั่นหมายนี่นานแล้ว ตอนนี้ไม่จำเป็นอีก ไม่ว่านางอยากแต่งเข้าตระกูลลู่หรือไม่ พ่อก็ไม่อยากให้นางแต่งเข้ามา ลู่เหวินข่ายเกือบหลุดปากว่า กระทั่งมารดาของนางก็ไม่อาจเหยียบเข้ามาในตระกูลลู่ โชคดีเวลานี้ ลู่เหวินข่ายสงบใจลง เขาว่า นางโชคไม่ดี นางไม่ยอมแต่งเข้ามา ไม่ใช่ว่าพวกเราไม่ต้อนรับนาง อีกไม่นานหรอก หลัง เจ้าเข้าไปทำงานในสำนักฮั่นหลิน เข้าไปรับใช้องค์รัชทายาท ครอบครัวของพวกเราจะสนับสนุนองค์รัชทายาท เจ้า พ่อจะไม่ให้เจ้าเป็นบุตรของอนุไปตลอดชีวิตหรอก พ่อจะให้นางหวังรับเจ้าเป็นบุตรแท้ๆ ต่อจากนี้เจ้าจะเป็นหลานคนโตของตระกูลลู่ บุตรคนโตของพ่อ เสียงของลู่เหวินข่ายเบาลง เขายิ้ม เจ้ากลายเป็นบุตรชายของข้าจะดีสักเพียงใด จะต้องบอกนางหวัง สีหน้าของลู่อิงหมองคล้ำขณะนั่งฟังลู่เหวินข่าย เขารอมาหลายปีเพื่อเปลี่ยนฐานะจากบุตรของอนุ แต่วันนี้บิดาพูดออกมาด้วยตนเอง ลู่อิงกลับไม่ดีใจ หัวใจกลับมีบางอย่างแทรกเข้ามา เดิมในตระกูลลู่บิดาเป็นคนเดียวที่อนุญาตให้เขาแต่งลางหัว มาวันนี้บิดาพูดเช่นนี้ คล้ายว่าเขาจะไม่สามารถแต่งลางหัวเข้าบ้านแล้ว ทำไมถึงเปลี่ยนแปลงกระทันหัน หรือท่านพ่อคิดว่าตระกูลกู้ตกที่นั่งลำบาก บ่าวรับใช้ประคองลู่เหวินข่ายกลับห้องนอนของตนเอง ลู่อิงเรียกเฉิงอีมาพบ หลางหัวเขียนในจดหมาย บอกว่านางจะมาอยู่ในหังโจวสักพัก เฉิงอีพยักหน้า นั่นเพราะหมินไหว้มาตำแหน่งในหังโจว คุณหนูกู้และคุณหนูหมินเป็นเพื่อนสนิทกัน พวกนางจึงตามมาด้วย ลู่อิงว่า ไปที่บ้านตระกูลหมิน ถามคุณหนูหมินว่าหลางหัวมาหังโจวแล้วหรือไม่ หมินเจียงเฉินได้รับข่าว พลางคิดว่าลู่อิงแปลกนัก ส่วนหลางหัวที่ตกลงจะมากับพวกนางบอกว่าจะตามมาทีหลัง ป่านนี้นางไม่เพียงไม่เห็นแม้เงาของกู้หลางหัว นางก็ยังไม่ได้ข่าวจากหานจาง ไม่รู้ว่าพวกเขาสองคนไปที่ไหน หมินเจียงเฉินจึงรู้สึกสงสารลู่อิง ผู้ใหญ่ของสองตระกูลบาดหมางกัน ลู่อิงต้องลำบากใจไม่น้อย เขาอยากปกป้องกู้หลางหัว แต่ไม่มีกำลังพอ หมินเจียงเฉินจึงบอกสาวใช้ว่า บอกคุณชายสามว่าไม่ต้องกังวล ขอให้เขารออีกสักหน่อย โปรดติดตามต่อในเล่มสี่
Uread six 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 dot co.